ขอถอน
ความอาฆาต
ความอาฆาต
ความพยาบาท
ความพยาบาท
คำสาป
ถอน
ความอาฆาต
ความอาฆาต
ความพยาบาท
ความพยาบาท
คำสาปแช่ง
คำสาปแช่ง
คำจองจำ
คำจองกรรม
ต่อบรรพบุรุษ
ต่อบรรพบุรุษ
ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ต่อมิตรรักสหาย
ต่อมิตรรักสหาย
บริวารทั้งหลาย
บริวารทั้งหลาย
พ่อแม่พี่น้อง
พ่อแม่พี่น้อง
หรือทั้งเทพพรหมพยดา
หรือทั้งเทพพรหมพยดา
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปู่ฤาษีทั้งหลายทั้งร้อยแปดองค์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปู่ฤาษีทั้งหลาย
ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
หากข้าพเจ้า ได้เคยประมาท เคยพลาดพลั้ง เคยล่วงเกิน ท่านทั้งหลาย ด้วยกายด้วยวาจา ด้วยใจก็ดี บัดนี้ข้าพเจ้า ระลึกด้วย จิต กาย ใจ ได้โปรดอโหสิกรรม
กรรม ได้โปรดอโหสิกรรม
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 ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ในแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
หากข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เคยสร้างบุญ
เคยสร้างบุญ
สร้างกุศล
สร้างนี้
ขออุทิศบุญกุศลนี้
ขออุทิศบุญกุศลนี้
ให้แก่ท่านทั้งหลาย
ให้แก่ท่านทั้งหลาย
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญเพื่อความสำเร็จสำเร็จผล
เพื่อความเจริญ เพื่อความสำเร็จสำเร็จผล
ในตัวตนของข้าพเจ้า
ในตัวตนของข้าพเจ้าท่านทั้งหลาย
และท่านทั้งหลาย ขอจงปลดปล่อย
ขอจงปลดปล่อยพันธนาการทั้งหลาย
พันธนาการทั้งหลาย คำสาปแช่งทั้งหลาย
คำสาปแช่ง
หากบุญข้าพเจ้า คอยหนุนนำสูงส่งแล้ว ขอให้ข้าพเจ้า จงพ้นจากทุกข์ เจอแต่ความสุข เจอแต่มรรคผล ในสิ่งที่ชอบ ประกอบไปด้วยสิ่งที่ดี ขอให้มั่งมีสีสุข คิดทำการสิ่งใด ให้สำเร็จโดยฉับพลัน ด้วยเถิด บัดนี้ข้าพเจ้า ขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดวงตาแห่งจักรวาล เพื่อไปประดิษฐาน ไว้ที่สวนธรรม พุทธนะโมพุทธายะ เพื่อจะวางศิลาฤกษ์ องค์พระพุทธชินราช ใหญ่ที่สุดในโลกและจักรวาล เพื่อเกิดความสำลิดสำเร็จผลศัตรูหมู่มาร เข้ามากล้ำกลาย และคอยทำลายล้าง ขอความสำเร็จจงบังเกิด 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 แด่โลกและจักรวาลนี้ด้วยเถิด สา
สาธุสาธุสาธุสาธ
สา ธุสา ธุ สา
ุ
ธุ นี้ข้าพเจ้าขอเปิดนะจักรวาลทิศทั้งสี่ทิศทั้งแปดขออัญเชิญลูกหลานปู่พระพุทธชินราชลูกหลานนาคีนาคาลูกหลานเทพพรหมพยดาลูกหลานยักษ์ศรียักษาลูกหลานนักนาคคนทันคุดทั้งหลาย ให้อัญเชิญให้เปิดทางให้มาร่วมสร้างร่วมทำให้ก่อเกิดความสำเร็จสำเร็จผลบัดนี้ข้าพเจ้าขอเปิดขอแม่ธรณีแม่คงคาดินน้ำลมไฟอากาศและเวหาทั้งหลายจงช่วยเปิดทางเปิดทิศเปิดทางทิศทั้งสี่ทิศทั้งแปดในหมื่นโลกธาตุนะในสามโลกธาตุขอจงบังเกิดขอจงเปิดทางพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดณบัดนี้จุติจุติจุติ นาคยติเมตตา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 ขอจงสำเร็จโดยฉับพลันบัดนี้ด้วยเถิด
สาธุ สาธุ สาธุ
ให้รวยคำว่าจนคำว่าขัดสนอย่ามีขอจง
ตั้งใจสา
สู่ธรณีลงไปให้รวย
มีลูกมีหลานมีเงินมีทองร่ำรวย
ให้รวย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  ก็สวัสดีนะคะญาติธรรมทุกท่าน วันนี้แม่ชีขึ้นมาบนเขาบนดอยสูงชันนะเพื่อเราจะมาอ่าเป็นเจดีย์เก่าเป็นพระธาตุเก่านะคะอ่าเขาเรียกว่าที่ตรงเนี้ยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะที่แม่ชีขึ้นมาทำพิธีพาลูกหลานเข้ามาทำพิธีขอขมากรรม แล้วก็เราก็มาอ่าสวดมนต์นะอัญเชิญขอพร แล้วก็ขอขมากรรมในทุกในภพภูมินะที่หาก ทุกท่านได้รับชมรับฟังอยู่ ก็ขอให้โมทนาพร้อมกันนะคะทุกท่านนะหากทุกท่านเคยเกิดหรือเคยมี ความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับสถานที่ตรงนี้นะคะก็เป็นพระธาตุเก่าที่ย้อนขึ้นไปก็ประมาณ สองสามพันปีนู่นแหละเนาะ เพื่อมันเป็นตอนนี้ผุพังหมดละนะก็แม่ชีก็ตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่า ก็ว่าจะเอาพระพุทธชินราชมาไว้ที่ตรงนี้นะอาจจะเป็นที่ที่พวกเราจะได้มาเหมือนกับเป็นธรรมะหรือว่าเป็นทางของการปฏิบัติเป็นแนวทางของการนั่งปฏิบัติเนาะก็วันนี้ก็ได้พาลูกหลานมาขอขมากรรมแล้วก็มาสวดมนต์หรือมาสวดเปิดนะ แผ่บารมีให้ภพภูมิตรงนี้นะคะให้ภพภูมิตรงนี้มีส่วนที่ได้รับบุญกุศลและขอขมากรรม หากลูกหลานท่านใดนะติดขัดประการใดนะคะก็น้อมพลังบุญจากที่นี่นะคะไปช่วยนำพาให้เราพ้นจากกองทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง ตั้งจิตอธิษฐานเอาขอพรเอาขอบารมีเอานะคะวันนี้ก็เปิดบุญเปิดบารมีให้กับทุกๆท่าน นะเพื่อเป็นสิ่งที่ช่วยยึดเหนี่ยวในจิตใจในยามที่เรามีทุกข์มีร้อนกันตรงนี้นะคะก็ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ทุกสิบห้าค่ำเนี่ยจะมีแสงขึ้นโผล่ออกมาจากทางเนี้ยนะชาวบ้านข้างล่างก็เห็นมีเหตุให้แม่ชีขึ้นมาเพื่อสักการะบูชาเป็นของเก่าของเดิมของดั้งเดิมนะท่านทั้งหลายนะคะร่วมโมทนาด้วยกันร่วมขอขมากรรมด้วยกันนะทุกสิ่งทุกอย่างก็ ติดขัดประการใดก็ขอให้ สลายมลายหายสิ้นไปนะคะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างของคนเราเนาะภพภูมิเราเกิดตรงไหนเราไม่รู้แต่วันนี้เรารู้ว่าเรากำลังมีอะไรอยู่กำลังมีความทุกข์ยังไงกำลังมีความอึดอัดคับแค้นอยู่ในจิตในใจยังไงนะ ทำอะไรก็ติดติดขัดขัด ก็โมทนาขอพรเอานะคะเนี่ยค่ะเป็นพระธาตุที่เราจำลองก่อขึ้นเมื่อกี้นี้หากมีบุญมีวาสนาก็จะได้มาสร้างมาก่อให้มันเป็นพระธาตุของความสวยงามก็ตั้งจิตไว้แล้วแหละว่าจะนำพาพระพุทธชินราชขึ้นมาตรงนี้นะเดี๋ยวก็รอว่าเราจะเริ่มเมื่อไหร่ ยังไงจะอัญเชิญมาเมื่อไหร่นะคะก็ท่านใดนะที่ติดที่ขัดนะด้วยเหตุใดๆก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเจ็บป่วยทางร่างกายไม่ว่าจะ การงานการเงินนะคะก็ขอให้สลายมลายหายสิ้นไปน้อมจิตอธิษฐานขอพรกราบขอขมากรรมเอานะคะ ก็บอกว่ากรรมใดที่ลูกเคยประมาทเคยพลาดพลั้งพลั้งเผลอเนาะจะด้วย กายด้วยวาจาด้วยใจด้วยเจตนาก็ดีมิเจตนาก็ดีนะคะหากทำอะไรผิดพลาดไปวันนี้ครั้งนี้ลูกมีความสำนึก ลูกขอกราบอโหสิกรรมขอขมากรรมนะจะขอถอดขอถอนคำสาปคำแช่งทั้งหลายทั้งปวงที่ปวงชนแช่งไว้ก็ดีบรรพบุรุษแช่งไว้ก็ดีหรือญาติพี่น้องเผ่าพันธุ์แช่งไว้ก็ดีศัตรูหมู่มารแช่งไว้ก็ดีขอถอดขอถอนให้เป็นอิสระนะจากการจองเวรจองกรรมอย่าได้มีเวรมีกรรมติดตามตัวในตัวในตนนะติดขัดประการใดก็ขอให้สลายมลายหายสิ้นไปนะก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะทุกสิ่งทุกอย่างคนเรา การที่เราประพฤติปฏิบัติมันก็เป็นฐานบุญฐานบารมีควบคู่เราไปนะคะทุกท่านหากเรารู้สึกแย่รู้สึกผิดหวังรู้สึกเหนื่อยล้านะหากเรานั่งหลับตาสูดลมหายใจเข้าออกทำใจโล่งๆโปร่งๆสบายๆเราก็รู้สึกว่าเรามีพลังบางอย่างเข้าไปช่วยขจัดปัดเป่าความทุกข์ ความโศกในจิตในใจของเราได้นะการที่เรามาแผ่เมตตาหรือขอขมากรรม ก็มีเหตุทำให้เรานะคะทำให้เราเขาเรียกว่าทำให้เราได้เบาบางลงไป แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมันเกิดขึ้นจากการกระทำการกระทำของตัวเราเองนะคะถ้าหากตัวเราเป็นผู้สร้างผู้กระทำเราก็ต้องเป็นผู้แก้ผู้ไขนะคะใช้บุญใช้บารมีนำพาตัวเรานะพยายามสร้างทั้งบุญนะสร้างทั้งกุศลผลบุญผลทานและก็ประกอบกิจการงานควบคู่ให้เรามีความสุขในทางโลกและทางธรรมเพื่อความเจริญรุ่งเรืองแก่ตัวแก่ตนของเราเองหากติดขัดหาก ขัดข้องประการใดก็ขอให้สลายมลายหายสิ้นไปณวันนี้ทุกทุกท่านค่ะก็วันนี้ขอแผ่บุญแผ่บารมีในการแผ่เมตตาในวันนี้ให้กับทุกทุกท่านค่ะสาธุค่ะ